สรรพคุณของถั่วเหลืองช่วยชะลอวัยได้จริงหรือ สวัสดีค่ะ พยาบาลจุ๋ม ชาแนล ช่องทางการสื่อสารเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพ และแบ่งปันประสบการณ์การใช้ชีวิต วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของถั่วเหลือง น่าสนใจเลยนะคะ เพราะบางคนบอกว่าถั่วเหลืองช่วยชะลอวัยได้ จริงหรือไม่เราไปดูกันนะคะ ถั่วเหลืองนะคะไม่ได้เป็นเพียงวัตถุดิบในอาหารที่เราคุ้นเคยอย่างเต้าหู้หรือนมถั่วเหลืองเท่านั้น แต่ยังเป็นพืชมหัศจรรย์ที่ถูกยกให้เป็นแหล่งสารอาหารเพื่อสุขภาพและความงามระดับโลก ด้วยคุณค่าทางโภชนาการที่ครบถ้วนทั้งโปรตีนกรดอะมิโน วิตามินและแร่ธาตุต่างๆ ที่ช่วยบำรุงร่างกายตั้งแต่ภายนอกสู่ภายในค่ะ และถั่วเหลืองคืออะไร ถั่วเหลืองเป็นพืชตระกูลถั่วนะคะ ที่ได้รับการขนานนามว่าราชาแห่งโปรตีนจากพืช เพราะอุดมไปด้วยสารอาหารที่ร่างกายต้องการ เช่น โปรตีนคุณภาพสูง กรดอะมิโนจำเป็น วิตามินและแร่ธาตุต่างๆ ที่ช่วยบำรุงทั้งสุขภาพภายในและความงามภายนอกได้พร้อมกัน ด้วยคุณสมบัติทางธรรมชาติอันโดดเด่นนี้นะคะ ถั่วเหลืองจึงถูกนำมาใช้เป็นส่วนประกอบสำคัญในอาหารเพื่อสุขภาพ อาหารเสริม และผลิตภัณฑ์ดูแลผิวมากมาย เพราะนอกจากจะช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อและกระดูกให้แข็งแรงแล้ว ยังช่วยปรับสมดุลฮอร์โมน บำรุงหัวใจและฟื้นฟูผิวให้เนียนนุ่มชุ่มชื้น และดูอ่อนเยาว์อย่างเป็นธรรมชาติ ซึ่งในปัจจุบันนี้นะคะ มีการนำถั่วเหลืองมาแปรรูปในหลายรูปแบบ เช่น โปรตีนเกษตรจากถั่วเหลืองที่ผ่านกระบวนการสกัดน้ำมันออก เหมาะสำหรับใช้แทนเนื้อสัตว์ในเมนูอาหารเจ หรืออาหารมังสวิรัติ เพราะให้โปรตีนสูงแต่มีไขมันต่ำค่ะ หรือนำไปทำน้ำนมถั่วเหลืองพร้อมดื่ม ที่ให้พลังงานพอเหมาะ และช่วยเสริมความอิ่มท้อง เหมาะกับคนที่ควบคุมน้ำหนัก หรือดูแลสุขภาพหัวใจ และนำไปทำผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพและผิวพรรณที่ใช้สารสกัดจากถั่วเหลือง เช่น ครีมหรือโลชั่นบำรุงผิว เพราะถั่วเหลืองมีสารไอโซฟลาโวน ซึ่งช่วยชะลอวัยและคงความชุ่มชื้นให้ผิวได้อย่างเป็นธรรมชาติ นอกจากนี้นะคะ ถั่วเหลืองยังเป็นที่นิยมในกลุ่มผู้ที่รักสุขภาพทั่วโลก เพราะถือเป็นแหล่งโปรตีนจากพืช หรือ plant-based protein ที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูง ช่วยทดแทนโปรตีนจากเนื้อสัตว์ได้ดี โดยไม่เพิ่มคอเลสเตอรอล เหมาะกับทั้งผู้ที่ดูแลสุขภาพ ผู้ทานมังสวิรัติ และผู้ที่ต้องการเสริมสร้างกล้ามเนื้อด้วยโปรตีนจากธรรมชาติค่ะ สำหรับคุณค่าทางโภชนาการของถั่วเหลืองนะคะ ในถั่วเหลืองเพียง 100 กรัมมีคุณค่าทางอาหารมากมาย เช่น โปรตีนสูงกว่า 5% ไขมันดี โดยเฉพาะกรดไขมันไม่อิ่มตัว ใยอาหาร ซึ่งช่วยระบบขับถ่าย วิตามิน B1 B2 B6 และโฟเลต แร่ธาตุสำคัญเช่น แคลเซียม เหล็ก แมกนีเซียม และสังกะสี รวมทั้งสารต้านอนุมูลอิสระ และสารพิเศษอย่างไฟโตเอสโตรเจน ซึ่งมีคุณสมบัติคล้ายฮอร์โมนเพศหญิง เรามาดูประโยชน์ของถั่วเหลืองกันค่ะ 1. ช่วยให้ร่างกายแข็งแรงและฟื้นฟูกล้ามเนื้อ 2. เสริมภูมิคุ้มกันลดการอักเสบภายในร่างกาย 3. ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด 4. มีใยอาหารสูงช่วยให้ระบบขับถ่ายทำงานดี 5. ปรับสมดุลฮอร์โมนเพศหญิง 6. ดูแลสุขภาพหัวใจและลดคอเลสเตอรอล และ 7. บำรุงผิวให้เรียบเนียนและดูอ่อนเยาว์ค่ะ เรามาเจาะรายละเอียดของสรรพคุณของถั่วเหลืองกันนะคะ 1. บำรุงผิวให้นุ่มชุ่มชื้นและลดเลือนริ้วรอย สารสกัดจากถั่วเหลืองอุดมไปด้วยกรดอะมิโน วิตามินอ e, ีและสารต้านอนุมูลอิสระ ที่ช่วยเสริมการสร้างคอลลาเจนใต้ผิว ทำให้ผิวแลดูเต่งตึง และมีความยืดหยุ่นมากขึ้น สารประกอบธรรมชาติอย่างไอโซฟลาโวน ยังมีคุณสมบัติช่วยลดการสูญเสียน้ำในผิว พร้อมปรับสมดุลให้ผิวแข็งแรงขึ้น จึงเหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้หญิงวัย 35 ปีขึ้นไป ที่เริ่มมีริ้วรอย หรือผิวแห้งจากการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนค่ะ 2. เสริมความแข็งแรงของกระดูกและชะลอภาวะกระดูกพรุน ถั่วเหลืองมีแคลเซียม แมกนีเซียม และโปรตีนที่ช่วยเสริมสร้างมวลกระดูกให้แข็งแรง อีกทั้งยังมีไฟโตเอสโตรเจน ซึ่งมีโครงสร้างคล้ายฮอร์โมนเอสโตรเจนของผู้หญิง เมื่อร่างกายเข้าสู่วัยทอง ฮอร์โมนนี้จะลดลง ทำให้การดูดซึมแคลเซียมลดลง และเสี่ยงต่อการเกิดกระดูกพรุน ถั่วเหลืองจึงช่วยชะลอการสูญเสียมวลกระดูก และส่งเสริมให้กระดูกยังแข็งแรงได้ แม้อายุเพิ่มขึ้น หากได้รับสารสกัดจากถั่วเหลือง ร่วมกับการรับประทานอาหารแคลเซียมสูง และออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ จะยิ่งช่วยให้กระดูกแข็งแรง และลดอาการปวดข้อได้ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดค่ะ 3. ช่วยให้สุขภาพหัวใจแข็งแรง โปรตีนในถั่วเหลืองเป็นโปรตีนชนิดดี ที่ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลชนิดที่ไม่ดีหรือ LDL และเพิ่มคอเลสเตอรอลชนิดดีหรือ HDL ในร่างกาย นอกจากนี้นะคะ ยังมีกรดไขมันไม่อิ่มตัวและเลซิติน ที่ช่วยลดการเกาะตับของไขมันในเส้นเลือด ส่งผลให้ระบบไหลเวียนโลหิตดีขึ้น และลดความเสี่ยงต่อโรคหัวใจ ความดันโลหิตสูง และหลอดเลือดตีบ เหมาะกับผู้ที่ต้องการดูแลสุขภาพระยะยาว โดยเฉพาะผู้หญิงวัยทำงาน หรือวัยทองที่ต้องการป้องกันโรคหัวใจจากการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนค่ะ 4. ช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนของผู้หญิง สารไอโซฟลาโวนในถั่วเหลือง มีคุณสมบัติคล้ายฮอร์โมนเอสโตรเจนในร่างกาย จึงช่วยลดความไม่สมดุลของฮอร์โมน ที่มักเกิดขึ้นในช่วงวัยหมดประจำเดือน อาการร้อนวูบวาบ เหงื่อออกกลางคืน อารมณ์แปรปรวน หรือช่องคลอดแห้ง ล้วนเกิดจากการลดลงของเอสโตรเจน ซึ่งสารสกัดจากถั่วเหลืองสามารถช่วยบรรเทาได้อย่างเป็นธรรมชาติ โดยไม่ต้องพึ่งฮอร์โมนสังเคราะห์ ช่วยให้ร่างกายกลับมาสมดุลขึ้น อารมณ์ผ่อนคลาย และรู้สึกสดชื่นได้ทุกวัน หากกินถั่วเหลือง อารมณ์แปรปรวนที่เกิดจากวัยทองนั้นก็จะลดลงได้นั่นเองค่ะ 5. ช่วยให้ผิวแลดูสุขภาพดีจากภายใน สารอาหารในถั่วเหลืองช่วยปกป้องผิวจากความแห้งกร้าน เสริมความเรียบเนียนและเติมเต็มความชุ่มชื้นอย่างเป็นธรรมชาติ เหมาะกับผู้ที่ต้องการดูแลผิวให้สวย สุขภาพดี ไม่แห้งเหี่ยวตามวัย เพราะระบบในร่างกายสมดุลจะทำให้ดูเปล่งปลั่งจากภายในเลยนะคะ โปรตีนในถั่วเหลืองยังช่วยกระตุ้นการเผาผลาญพลังงาน และลดการสะสมไขมันส่วนเกินในร่างกาย จึงเหมาะกับผู้ที่ต้องการดูแลรูปร่างโดยไม่ต้องอดอาหาร นอกจากนี้กรดอะมิโนในถั่วเหลืองยังช่วยให้ผิวที่เคยหย่อนคล้อย กลับมากระชับเรียบเนียนขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ หลายคนที่รับประทานอาหารจากถั่วเหลืองอย่างสม่ำเสมอ มักสังเกตได้ว่าผิวดูนุ่ม แน่นขึ้นและรูปร่างก็ดูเฟิร์มขึ้นโดยไม่ต้องพึ่งสารเคมีเลยค่ะ ข้อที่ 6 นะคะ ช่วยให้ระบบภายในทำงานได้ดีขึ้น ใยอาหารจากถั่วเหลืองช่วยให้ระบบขับถ่ายเป็นปกติ ป้องกันอาการท้องผูก และช่วยให้ลำไส้ขับของเสียได้อย่างมีประสิทธิภาพ การรับประทานอาหารที่มีถั่วเหลืองเป็นประจำ ยังช่วยปรับสมดุลของจุลินทรีย์ในลำไส้ ทำให้ร่างกายดูดซึมสารอาหารได้ดีขึ้น และส่งผลให้ผิวพรรณดูเปล่งปลั่ง สดใสจากภายใน และยังเสริมภูมิคุ้มกันและลดการอักเสบในร่างกาย สารต้านอนุมูลอิสระในถั่วเหลือง เช่นไอโซฟลาโวนและซาโปนิน มีบทบาทสำคัญในการลดการอักเสบในเซลล์ ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันของร่างกาย ช่วยป้องกันการเสื่อมของเซลล์ และลดความเสี่ยงของโรคเรื้อรัง เช่น เบาหวาน ความดัน และโรคหัวใจค่ะ สำหรับวิธีรับประทานหรือใช้ผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลืองให้ได้ประโยชน์สูงสุดนะคะ คือ 1. รับประทานอาหารที่ทำจากถั่วเหลือง เช่น นมถั่วเหลือง เต้าหู้ หรือถั่วเหลืองต้มสุก 2. หากต้องการดูแลสุขภาพเชิงลึก สามารถเลือกผลิตภัณฑ์ที่มีสารสกัดจากถั่วเหลือง ซึ่งผ่านกระบวนการสกัดเข้มข้น เพื่อดูแลทั้งภายในและภายนอกได้อย่างต่อเนื่อง 3. ใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของถั่วเหลือง เพื่อช่วยให้ผิวเนียนนุ่มชุ่มชื้น และดูอ่อนเยาว์ ข้อควรระวังก็คือควรหลีกเลี่ยงการรับประทานถั่วเหลืองดิบ เพราะอาจมีสารต้านโภชนาการ หรือผู้ที่แพ้ถั่วเหลืองควรหลีกเลี่ยงโดยเด็ดขาด และควรรับประทานในปริมาณที่พอเหมาะไม่เกิน 1-2 ถ้วยตวงต่อวัน ถั่วเหลืองเป็นของขวัญจากธรรมชาติที่รวมพลังทั้งสุขภาพผิวพรรณและความสมดุลของร่างกายไว้ในที่เดียวเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถั่วเหลืองจึงเป็นหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่ควรนำมารับประทานอย่างยิ่งค่ะ ถ้าเราไม่แพ้นะคะ อาจจะทานในรูปของน้ำเต้าหู้ หรือว่าเป็นเต้าหู้ก็ได้ค่ะ เพื่อนำมาปรุงเป็นอาหารได้อย่างหลากหลาย ด้วยความปรารถนาดีจากพยาบาลจุ๋ม สุขภาพที่ดีคือความมั่งคั่งที่แท้จริง ใครเห็นคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ช่วยแชร์แบ่งปันให้เพื่อนด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ